เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการโอนเงิน 5 วัน เงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท วันนี้มาอัปเดตภายหลังจากการโอนแล้วมีตกหล่น ยังมีอีกหลายจังหวัดหลายอำเภอ หลายตำบลที่ยังคงมีตารางการโอนเงินอยู่วันนี้มาอัปเดตนะคะแจ้งเงินโอนเข้าบัญชีนะคะธกส.ยังคงโอนต่อเนื่อง เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ชาวนารายใดที่ยังไม่ได้เงิน สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะคะ ในส่วนของลิงก์เช็คสถานะการโอนเงิน อย่าลืมนะคะ ดูคลิปเสร็จแล้ว ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้ คืบหน้าล่าสุดหลังจากที่ธกส.จ่ายเงินช่วยเหลือ ปรับปรุงคุณภาพข้าวและค่าเก็บเกี่ยวหรือเงินช่วยชาวนา เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะเข้าไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร จากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น รวมถึงเป็นการจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าว ให้มีคุณภาพดีเพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวได้ ในราคาที่สูงขึ้นและมีรายได้มากขึ้นนะคะ โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินช่วยเหลือชาวนา ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีผลิต 67/68 วงเงินสูงถึง 38,578.22 ล้านบาทนะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ 4.61 ล้านครัวเรือน ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ นับตั้งแต่รัฐบาลจ่ายงวดแรกตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2567 เป็นต้นมา และยังมีการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง ใครยังไม่ได้ตรวจสอบสถานะโอนเงินสามารถตรวจสอบได้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้มาดูสาขาอำเภอตำบลต่างๆที่ยังมีตารางอัปเดตให้เช็คว่าตำบลหรืออำเภอจังหวัดตัวเองมีการโอนในวันไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่ธกส.สาขาคำเจริญกำหนดการโอนเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ คุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 67/68 นะคะ โดยได้อัปเดตเป็นรายตำบล ซึ่งตำบลสุดท้ายเป็นตำบลคำเจริญ ในวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ธกส.สาขาคำเจริญนะคะ โดยมีทั้งหมด 9 ตำบลด้วยกัน ตำบลคุลุ หนองเต่า กุดยาลวน เกษม ขามเปี้ย นาสมัย เป้า ไหลทุ่ง คำเจริญนะคะ ก็จะมีโอนตั้งแต่ 19 20 23 24 25 26 27 และก็ 30 ธันวาคมนะคะ ไปต่อที่ธกส.สาขาขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยธกส.สาขาขุขันธ์กำหนดการถอนเงินไร่ละ 1,000 บาท และยังมีการโอนเงินตั้งแต่ 23 ถึง 27 ธันวาคม ได้มีการจ่ายเงินให้เป็นรายตำบล โดยมีการกำหนดถอนเงินวันละ 1,000 บาทตามคิวเท่านั้นนะคะ โดยจะเริ่มโอนตั้งแต่ 20 23 วันนี้นะคะตำบลที่ให้บริการก็คือกันทรารม ตะเคียน สะเดาใหญ่ 24 ธันวาคมตำบลห้วยสำราญ ปราศาสตร์หนองฉลอง ฉะกง 25 ธันวาคมตำบลลมสัก ห้วยเหนือ หัวเสือนะคะ 26 ธันวาคม กฤษณาตำบลใจดีตำบลหนองกำเม็ด และ 27 ธันวาคมนะคะ ตาอุด สำโรงตาเจน และท้ายสุดตำบลห้วยใต้ ถ้าแอดอ่านตำบลผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปต่อธกส.สาขานาเชือก ประชาสัมพันธ์กำหนดวันจ่ายเงินโครงการไร่ละ 1,000 บาท ปีผลิต 67/68 ลูกค้าที่มีบัตร ATM หรือแอป BAAC Mobile สามารถเบิกถอนได้ที่ตู้กดเงินสดของทุกธนาคาร ได้ตั้งแต่ 18 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ โดยได้อัปเดตเป็นรายตำบลเช่นเดียวกันนะคะ 18 19 20 ธันวาคมที่ผ่านมาตำบลเควาไร่นะคะปอพาน หนองเม็ก 23 วันนี้สันป่าตอง 24 หนองโพ 25 หนองกุง 26 สำโรง 27 หนองเรือ 30 หนองแดงและนาเชือกนะคะ ไปต่อที่ธกส.สาขาศรีขอรภูมินะคะ โดยแจ้งโอนสาขาเป็นรายตำบลวันสุดท้ายคือ 30 ธันวาคมนะคะ 19 20 19 20 เป็นของหนองเหล็ก รมไพรถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ 23 ธันวาคมวันนี้จารพัฒน์24 ระแงง 25 ยาง 26 กุดหวาย 27 ช่างปี่ 30 ผักไหมนะคะสำหรับสาขาศรีขอรภูมิ ไปต่อที่ธกส.จังหวัดบุรีรัมย์ V2 นะคะ ก็ได้อัปเดตแผนการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทสาขาตะลุง แจ้งโพสต์การโอนเป็นรายตำบลนะคะ 20 ธันวาคมตำบลโคกม้านะคะ 23 วันนี้บ้านไทร24 แสลงโทน 25 ละเวีย 26 ไพศาล 27 โคกตูม และ 30 ตำบลสี่เหลี่ยมนะคะ ไปต่อที่ธกส.สาขาชนบทจังหวัดขอนแก่นแจ้งโอนเงินเป็นรายตำบลเช่นเดียวกันนะคะ 19 20 นะคะตำบลศรีบุญเรือง วันนี้ 23 กุดเพียขอม 24 กุดเพียขอม 25 ชนบท 26 ชนบท 27 บ้านแท่น 30 บ้านแท่น 2 มกราคม 68 ปอแดง 3 มกราคม ปอแดง 6 มกราคม โนนพยอม 7 มกราคม โนนพยอม 8 มกราคม ห้วยแก่ 9 มกราคม ห้วยแก่ 10 มกราคม วังแสง และ 13 มกราคม 68 วังแสงนะคะ ไปต่อที่ธกส.สาขาชำนิ โดยนัดโอนเป็นตำบลเช่นเดียวกันนะคะ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาตำบลชำนิ 23 ธันวาคม หนองปล่อง 24 เมืองยาง 25 ละลวด 26 ช่อผกา และ 27 โคกสนวน และนี่ก็คือตารางการโอนเงินที่ธกส.ยังคงมีการโอนต่อเนื่องสำหรับจังหวัดอำเภอตำบลนะคะ เป็นบางตำบลบางอำเภอบางจังหวัดนะคะ ที่แอดนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมแอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบต่อไป อัปเดตวันนี้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท 23 ธันวาคม 2567